โรงพยาบาลสะเดานะคะได้เปิดบริการหอผู้ป่วยพิเศษศูนย์ไตเทียม และการแพทย์แผนจีนนะคะเพื่อยกระดับมาตรฐานการบริการทางการแพทย์ พร้อมเพิ่มโอกาสการเข้าถึงบริการสุขภาพของประชาชนค่ะ ที่โรงพยาบาลสะเดาจังหวัด songkhla นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดบริการพิเศษของโรงพยาบาลสะเดาจังหวัด songkhla มุ่งให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนเป็นหลัก โดยยึดผู้รับบริการเป็นศูนย์กลาง เพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงและเพิ่มโอกาสเลือกบริการสุขภาพส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรคและการรักษาในสาขาเฉพาะทาง อีกทั้งยกระดับและเพิ่มความเชื่อมั่นในมาตรฐานการบริการทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสะเดาให้มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับโรงพยาบาลสะเดานะคะเป็นหน่วยบริการทางการแพทย์ที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโรคโควิด -19 ก็สามารถฝ่าฟันวิกฤตผ่านพ้นมาได้อย่างภูมิใจ และเป็นที่ยอมรับในจังหวัด songkhla และระดับประเทศนะคะ แม้กระทั่งคนจากต่างประเทศมาเลเซีย มาใช้บริการในเขตพื้นที่จังหวัด songkhla อีกด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าโรงพยาบาลสะเดานะคะ ตั้งอยู่ในภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมกับการบริการทางการแพทย์ในสาขาต่างๆ ที่สอดรับกับทางโรงพยาบาลแม่ข่ายนะคะ ซึ่งหมายถึงการเป็นโรงพยาบาลที่มีความพิเศษ และมีความเป็นเฉพาะทางอยู่แถบพื้นที่ชายแดน และพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษของประเทศ การเปิดบริการหอผู้ป่วยพิเศษนะคะ นอกจากอยู่บนพื้นฐานและมาตรฐานบริการทางการแพทย์แล้ว ยังเป็นการเพิ่มความสะดวกสบาย ความทันสมัยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยสำหรับการเปิดบริการศูนย์ไตเทียมเพื่อเป็นการลดการแออัดในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ในตัวเมืองหาดใหญ่และ songkhla ช่วยลดค่าใช้จ่ายของผู้ป่วยและญาติ ลดระยะทางในการเดินทางไปแสวงหาการรักษาในพื้นที่ห่างไกล และเป็นการเปิดบริการการแพทย์แผนจีน เป็นการเพิ่มทางเลือกสำหรับพี่น้องประชาชนในการส่งเสริมดูแล รักษาฟื้นฟูสภาพร่างกาย อีกทั้งยังสามารถต่อยอดไปเป็นศูนย์ดูแลสุขภาพดี ป้องกันการเจ็บป่วยได้ในอนาคตนะคะ ทั้งนี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการบริการพิเศษที่มีและเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสะเดา และเป็นของขวัญปีใหม่ในปี 2567 ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอสะเดาและพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ